งวดที่แล้วถุงเงินบอกให้พ่อไปขายนาไม่เฮียงเลย
เงิน ใช่บอกให้พ่อไหวไปขายนาพ่อไหวก็ไม่เคยไปบ้านแม่เฮียงสักที
โอ้ เออ
แล้วก็ไม่ไม่รู้บ้านอยู่ไหนแล้วก็
เออ
ให้ไปขายนาแล้วก็มีอะไรก็ขายหมดเลย
เออ
ทุกคนทุกคนก็บอกบอกทุกคนนะบอกให้ขายมีอะไรก็ขายเลยขาย
เออ
มีนาก็ขายนามีงัวก็ขายงัวมีบ้านก็ขายบ้านถุงเงินบอกงั้นไม่ใช่เหรองวดที่แล้วอ่ะ
เออเออ
ถุงเงินก็บอกว่า
อืม
อะไรรู้ไหม เก้าเจ็ดสอง
เนอะ
ถุงเงินบอกตรงๆเลยนะ
เออ
แล้วก็ที่ส่งเงินปิดบังอ่ะที่ส่งเงินทำการบ้านใช่ไหมส่งเงินทำการบ้านก็มีเก้ามีเก้าสองศูนย์
เออ เออ
ใช่ไหมแล้วก็มีมันมีเลขหมาย
เออ
ที่ที่มันเลข เลขเลขเลขสองแล้วก็มีเลขศูนย์นะ
อืม
มันออกทั้งล่างทั้งบนรู้ไหม
เออ
มาทั้งล่างทั้งบนเลยนะงวดที่แล้วอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่อืม
แล้วก็เลขห้องเขาบอกเงินเปิดประตูไปใช่ไหม
อืม
มันก็บอกว่าดูป้ายห้องถุงเงินดิ
อืม
ถุงเงินก็บอกมันสองศูนย์เก้า
เออ
ออกจริงไหมอ่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่
ถุงเงินบอกจริงไหมถุงเงินบอกนะ
อืม
ผมก็เปิดประตูออกไปเขาบอกว่านี่อะไรเนี่ย
อืม
นี่อะไรเนี่ย
เออ
ถุงเงินก็บอกอยู่นะถุงเงินถือไม้ใช่ไหม
เออ เออเออ
ถุงเงินก็ตีตีประตูบอกว่านี่ไงนี่ไงผมก็บอกแล้วนะ
เออ
แล้วแล้ว
อืม
เอฟ ซี
อืม
เอฟ ซี งวดนี้นะ
เออ
ต้องคุยกันก่อนนะ
เอ้าเดี๋ยวถุงเงินก็ขอโทษ เอฟ ซี ก่อนที่ว่าพรุ่งนี้เอ่อเมื่อวานนี้ว่าจะออกหวยอ่ะเออออก
อ๋อ ครับขอบคุณครับถุงเงินถุงเงินไม่สบาย
ออกออกคลิปให้ เอฟซี อืม
ถุงเงินเป็นไข้ถุงเงินไปกับพ่อไหวมันนั้นทั้งวันเลย
อืม
กลับมาถุงเงินก็ ก็ก็ว่าถุงเงินจะลงก่อนใช่ไหมพ่อไหวบอกว่า
อืม
ไปถึงบ้านก่อนค่อยไปก็ได้ลูก
อืม เออ
มันไกลมันไปคนละทางถุงเงินอารมณ์เสียเลย
เออ เหรอ
อารมณ์ใส
อืม
เสียมากเลยกดให้พ่อไหวถุงเงินจะลัดไปหาแม่น้อย
เหรอ
พ่อไหวไม่ถุงเงินลงถุงเงินอารมณ์เสีย
เออ
แล้วก็ถึงบ้านให้ให้ถุงเงินขี่มอไซค์ถุงเงินมอไซค์ไม่มีน้ำมัน
อืม
ถุงเงินก็เลยอารมณ์เสีย
เหรอ
ถุงเงินก็เลยเดินจนเหนื่อยเลย
อ้าว
เดินจากบ้านพ่อไหวไปหาบ้านแม่น้อยอ่ะ
เออ
ก็ไม่ยังก็ไม่ให้ถุงเงินให้แม่น้อยมารับถุงเงิน
อืม
ก็ไม่ยังก็ไม่ไม่โทรไม่ยังก็คาทำกับข้าว
อืม
มามืดวันนั้นน่ะไม่ยังก็จัดนู่นจัดนี่จนถึงสามทุ่มไม่ยังก็จะกินข้าว
เออ
ก็เลยเกรงใจไม่ยังก็เลยเดินไป
อ๋อ
ถุงเงินเดินไปถุงเงินเลยเป็นไข้เลย
เหรออืม
ใช่ถุงเงินเลยไม่ได้ออกคลิปขอโทษนะที่ถุงเงินไม่ได้มาออกคลิปเมื่อวาน
เออ
ที่ผิดที่ที่ผิดนัดวันนี้ออกให้
อืมอืม
เอฟ ซี ก็ได้
เออเอออ่า
ไม่เป็นไรนะมาวันนี้ขอโทษครับขอโทษครับ
อืมอ่าเอฟ ซี นะน้องก็ถุงเงินขอโทษันะครับ
ขอโทษคร บ
เอฟ ซี ครับที่เมื่อวานได้ผิดนัดไปเนาะ
ที่ถุงเงิน ถุงเงินเป็นไข้จริงๆถุงเงินไม่ได้โกหกนะ
อืม อืม
ถุงเงินไม่ได้โกหกถุงเงิน
อืม เออ
พูดจริงๆแล้วก็ถุงเงินตัวร้อนถุงเงินก็กลับมาหาแม่เฮียงจนค่ำก็ก็แม่เฮียงก็หายาให้ถุงเงินกินไม่น้อยไม่เห็นถุงเงินถุงเงินนอนอยู่ข้างบน
อืม อื ม อืม เหรอ
ครับถุงเงินไม่ให้ใครกวนถุงเงินขึ้นไปนอนข้างบนบอกกุมารขาวบอกว่าต้องบอกใครนะพี่ไปนอนข้างบน
อืม เออ เออ
แม่เฮียงกับพี่น้อยหาถุงเงินไม่เจอ ถุงเงินนอนข้างบนบ้าน
อืม เออ
ถุงเงินไม่ได้นอนกับยายทวด
เออ
เอฟ ซี ต้องต้องคุยกันก่อนนะ
คุยอะไรลูก
ก็ก็ก็จะคุยกับ เอฟ ซี
เออ
ว่า เอฟ ซี ทุกทุกคนฟังนะ ฟังถุงเงินอยู่ไหม
เออฟังอยู่ลูกฟังอยู่อืมเออกำลังฟังอยู่เยอะเลยลูก
ฟังอยู่ใช่ไหม ก็ ก็ก็คุยกันคุยคุยกันไหมคุยกันนะ
อืม เนี่ย
เพราะว่าถ้าเลขออกงวดงวดจะมานี่นะ
เออ
งวดจะมาแล้วแล้วออกวันที่หนึ่งใช่ไหมเลขออกวันที่หนึ่งใช่ไหมถุงเงินจะให้สามตัววันที่หนึ่งนะ
อ๋อ เออ เออ
แล้วก็ เอาเอาสองตัวไปก่อนนะได้นะ
อ๋อถุงเงิน
หรือจะเอาเอาทีเดียวเอาทีเดียววันที่หนึ่งถ้าจะเอาสองตัวก็ก็ต้องคุยกันก่อนนะ
เออเออเออถุงถุงเงินจะคุยอะไรลูกบอก
คุยกันก่อน
เอฟ ซี เลย
ก็ก็ เอฟ ซี ฟังอยู่นะ
อืม
ถุงเงินจะทำต้นมะขามดีไหม
อืม
ถุงเงินจะจะต้นมะขามนะถุงเงินจะเป็นเป็นคนทำต้นมะขามไว้นะ
เออ เออ
แล้ว เอฟ ซี ก็ช่วยถุงเงินไหม
เออ
เอฟ ซี ช่วยถุงเงินไหม
เออ
ถ้าช่วยถุงเงินก็บอก เอฟ ซี บอกถุงเงินด้วย
เออ
ก็ค่าถ้วยก็ถุงเงินจะทำไว้ต้นมะขามต้องเอา
อ๋อ
เอาเงินเอาทองมาแขวนต้นมะขามให้ถุงเงินได้ไหม
อ๋อเขาเรียกทำต้นเงินนะลูก
ทำต้นเงินเหรอ
เออที่
ก็ต้นเงินต้นทองไงเขาเรียกอย่างนี้ไม่ใช่เหรอพ่อไหว
อ๋อต้นเงินต้นทองเหรอ
ครับเขาเรียกต้นเงินต้นทองนะ
อ่าอ่า เออเออ
ที่ที่ได้อะถุงเงินสัญญาให้นะถุงเงินจะให้สองตัวสามตัว
เออ เออ เออ
ค่าค่าค่าได้ค่าค่าสามตัวนะมัน มันมันต้องใช้ต้นใหญ่นะ
เออ
ค่าค่าค่าสอง
อืม
ค่าสองตัวมันทำต้นเล็กมามันไม่ได้นะ
อืม
ต้องเอาต้นใหญ่นะ
อ่าเออถุงเงินบอกเออ เอฟ ซี บอกว่าช่วยช่วยช่วยจ้าช่วยช่วยว่างั้น
ช่วยใช่ไหม
อ่าช่วยเยอะเลยลูก
ช่วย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 เอาเอาเอาทองเอาเงินมาแขวนให้ถุงเงินนะถุงให้สามตัวแตก
อืม อ่า อ่า เอฟ ซี พิมพ์มาบอกว่าช่วยอยู่ลูกช่วยอยู่
ค่าค่า ค่าได้สามตัวแตกถุงเงิน
อืม
มาทำต้นมะขามใหญ่รอเลยโอเคนะ
อ๋อ เออ
โอเคนะ
แต่อ๋อจะทำเป็นต้นใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ถุงเงินจะทำต้นใหญ่ให้
เออ
เอฟ ซี มารวมกันเยอะๆเลยถุงเงิน้ก็จะจะตั้งเป็นต้นใหญ่ๆไว้ในห้องของเงินเลย
โอ เออเออเออ
แล้วก็ให้ เอฟ ซี มาดูถ่ายรูปให้ เอฟ ซี เลย
เออเออ
นี่ไงถุงเงินทำต้นเงินต้นมะขามไว้ต้นใหญ่ๆเลย
เออเออ
ต้องพ่อไหวไปตัดต้นมะขามมานะ
อ่าเออเอา
ต้องพ่อไหวต้องตัดต้นมะขามมาตั้งไว้ตรงห้องเลยนะ
โอ้ให้พ่อตัดต้นมะขามมาเลย
ใช่แล้วก็มีมีต้นใหญ่ๆเลยนะพ่อไหว
เออเออ
เอาไว้ตรงที่ถุงเงินอยู่นะ
โอ้อืมอืม
ใช่ต้องพ่อไหวต้องทำไว้ก่อนที่
เออเออได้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 ลูกได้
นะพ่อไหวต้องทำต้นมะขามไว้ก่อนนะแล้วก็มีคนมาใส่ไว้ก่อนก็ได้
เออเออ เออเอาถ้ามีคนมาใส่ก่อนก็ใส่ก่อนฮะ
เรียกทรัพย์มา ก็มีคนมาใส่
อ๋อ
ก็ทำต้นมะขามใส่ใหญ่ๆใช่ไหม้
โอ เออเออ
เขาเรียกเขาบอกว่าเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองมาเยอะๆต้อ้งทำไว้
โอ อืมอ้าว เอฟ ซี บอกว่าช่วยจ้าโอเคจ้า
เห็นไหมต้องทำไว้ก่อนเลขออกต้องทำไปก่อนเลขออก
อืมอ่ะ เออ
เรียกทรัพย์
เออเรียกทรัพย์เออเอา
ใช่ เรียกทรัพย์นะ
เอฟ ซี ของผู้เฒ่าพารวยยังไม่มีใครคอมเมนต์มาเลยครับจะช่วยไหมครับอืม
นี่เหม็นอะไรอ่ะ พ่อเหม็นอะไรก็ไม่รู้เหม็นบุหรี่
ฮะ
เหม็นบุหรี่
โอ้ยเหม็นจริงๆก็ขี่รถไปเมื่อกี้ลูก
เหม็นมากเลย
เหม็น ไอดินลูกอืม
ไม่ใช่หรอกเหม็นจริงๆ
เหรอ
ใช่
อืม อืม
เหม็นนะ
อ่า เอฟ ซี ตกลงช่วยลูก
นะถุงเงินให้พ่อไหวไปไปไปทำต้นมะขามให้ถุงเงินก่อนนะ
เออ เออ จ้าจ้า
ก่อนเลขออกนะพ่อไหว
ครับอืม
พ่อไหวต้องทำไม่ได้นะถ้าไม่ทำไม่ได้นะ
เออเดี๋ยวพ่อ
ถุงเงินโมโหเลยนะ
เออเดี๋ยวพ่อเอาจะเอาต้นไปตั้งไว้ก่อนต้นหนึ่ง
ใช่แล้วก็ทำให้ เอฟซีเห็นก่อน
เออ เออเออเออ
แล้วเขาเรียกทรัพย์เข้ามา
โอ
เรียกทรัพ้ย์เข้ามาห้องเรา
อืมอืม เออ
รู้ไหมพ่อไหว
เออเออ
เรียกทรัพย์ เอฟ ซี ก็ต้องทำนะ
เออ
ต้องทำเหมือนถุงเงินต้องเรียกทรัพย์เรียกเงินทองเข้ามา
เออ
หากระเป๋าตัวเองใส่กระเป๋าวางไว้ด้วยนะ
เออฮะ
ทำแล้วกระเป๋าเงินตัวเองวางด้วยนะ เอฟ ซีไม่ใช่ว่าของพ่อไหวของไม่เฮียงนะทุกๆคนนะทำนะ
เออ เออ
ทำแล้วก็ทำใส่
เออ
ทำต้นใหญ่หรือทำต้นเล็กเข้าไว้ในห้องแล้วกระเป๋าเงินวางไว้นะ
เออ นะ
เรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์เหรอ
ใช่
โอ
เรียกทรัพ้ย์นะต้องทำนะถ้าไม่ทำบทจิต
เออ อืม โอ้หมดสิทธิ์ได้เหรอลูก
ใช่ตั้งคนทำค่าคนไหนไม่ทำบทจิต
อืม โอ้อืมเออ
อย่างนี้ ถุงเงินบอกแล้วนะ
เออ
ถุงเงินบอกแล้วนะ
อืม
ถุงเงินจะให้สองตัวก่อนดีไหม
เออถุงเงินจะให้สองตัวก่อนเลยลูก
เอาไหม ถ้าไม่เอาเอาวันที่หนึ่งทีเดียวนะสองตัวล่าง
อืมเอาไหมครับ เอฟ ซีครับผมอืม
สามตัวบน
น้องถุงเงินจะปล่อยให้สองตัวก่อน อืม
ค่าค่าค่าอยากได้นะถุงเงินจะให้ก่อนสองตัวหรือจะเอาวันที่หนึ่งทีเดียว
เออ
เอาวันที่หนึ่งใช่ไหม
เอาเอาสอง
เอาวันที่หนึ่งสามตัวนะ
เอาจ้าเอาจ้าเอาจ้าลูกเออเอาเอาจ้า
เอาเหรอ
เอฟ ซีบอกเอาจ้าลูกเอาจ้าเอาจ้าเอาเอาเอาสองตัวก่อนก็ได้หืม
เอาใช่ไหม เอ๊ะ
หืม
ไม่ดีไม่ดีนะ
หืมหืม
เอาไหม
เอ๊ะ
เอาไหม
เอาเอาลูกเอาเอาโอ้
เอาเหรอ
เอฟ ซี บอกเอาทุกคนเลยลูกอืมเอาสองตัวก่อน
เหรอ เอาทุกคนใช่ไหมเอาสองตัวเหรอ
อ่า อ่า
อืม เอาสองตัวเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อไปเอากระดาษก่อนลูกเขียนก่อน
ให้ให้สองตัวเหรอ
เออสองตัวก่อน
เอาสองตัวใช่ไหม
เนี่ย
เอฟ ซี ต้อง เอฟ ซี ต้องต้องอันนี้นะ
เอ๊ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องทำต้นมะขามไว้เหมือนถุงเงินพูดนะ
อืม
แล้วก็ เอากระเป๋าตัวเองนะวางใส่ที่ที่
อืม
ที่ที่ต้นมะขาม
อ๋อ
แล้วเรียกทรัพย์เข้ามา
อืม
เรียกทรัพย์เข้ามาหาตัวเอง
เออ
ค่าค่าคนไหนทำนะคนนั้นจะได้ ทรัพย์ก้อนใหญ่
ทรัพย์ก้อนใหญ่เลยบ่ลูก
ครับถ้าคนไหนไม่ทำนะ
อืมอืม
ถ้าคนไหนไม่เชื่อถุงเงินนะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
อืม
ถ้าคนไหนเชื่อก็ทำไปเลย
อืม
ถุงเงินจะให้สามตัวแตก
อืม
ให้สามตัวแตกวันที่หนึ่งนะถุงเงินแต่นัด ค่าไม่เที่ยง
เออ
ก็ค่าค่าถุงเงินมาช้านิดนึงได้ไหม
ก็ถุงเงินมาไม่เกินบ่ายสอง
ไม่ให้
เอฟ ซี ก็รอได้
ไม่ให้ถึงบ่ายสองก็ประมาณบ่ายโมงได้
เออเออ เออเออเออได้ได้ได้ลูกได้
ถุงเงิน ค่าค่าถุงเงินมาช้าก็ประมาณเที่ยงครึ่ง
อืม
ก็ประมาณเที่ยงครึ่ง
เออ
ค่าค่ามาช้าก็ก็ประมาณบ่ายโมงนะ
เออเออ
ถุงเงินจะจะให้มันที่หนึ่งวันนั้นน่ะให้มันให้ให้มันวันที่หนึ่งนะ
เออ อ๋อ อืม
ก็เที่ยงของเงินมาไม่ทัน
อืม อืม
ก็เลยบ่ายโมงเที่ยงครึ่งก็ได้นะเอฟซี
เออได้ได้อืม
ถุงเงินตกลงแล้วนะ
เออเออ
ค่าถุงเงินไม่เป็นไรก่อน
เออ
ก็
อืม
ก็ถุงเงินจะปล่อยสามตัวให้
อ๋อคือ
สามตัวนะถุงเงินให้สามตัว
โอ้วันที่หนึ่งนี้ถุงเงินจะปล่อยสามตัว
ครับแต่วันนี้ถุงเงินจะปล่อยให้สองตัวก่อน
อ๋อ
แล้วแล้วให้ เอฟ ซี ไปหาซื้อก่อนนะ
อืม
ตาขึ้นมานั่งกับถุงเงินเลย
โอ้
ขึ้นมาข้างบนก็ได้
โอ้เดินมาจากนู่นนะครับ เอฟ ซี ผมตรงนั้นรู้สึกว่าจะเป็น
นะตา
จอมปลวกใหญ่โพนใหญ่นะครับ เอฟ ซี อยู่ต้นไม้นะครับ
นั่นตาก็อยู่นู่น
เอฟ ซีครับ ฮะ
ตาก็เดินมาจากจากบ้านเขาอยู่นู่นบ้านเขาสวยนะ
บ้านละ
แล้วบ้านเขาสวยตา
อืม
ที่ที่ที่ตาอยู่คนเดียวใช่ไหม ถ้าตามีโชคอะไรให้ถุงเงินไหม
ฮะ
ตาจะมีโชคอะไรให้ถุงเงินไหม เดี๋ยว อ๋อ อ๋อให้ถุงเงินเขียนไว้ก่อนได้ไหม ให้ถุงเงินจำได้ตรงตาบอกเลย ครับ ครับผม มันบอกเราไปแล้วนี่นะ เท่าไหร่
หืม
เขาให้ เขาให้สามเก้า
สามสามเก้า
ครับ
อืม
ก็ให้ก็ให้หกสามเก้า
หกสามเก้า
ครับ
โอ้ตาอยู่หน้านี่ให้หกสามเก้า
หกสามเก้า
อืม
ให้หกสามเก้านะพ่อไหว
เออ
ครับ ตาก็ให้หกสามเก้าแล้วตา
อืม
ถ้าสองตัวล่ะ เหรอ อ๋อ หกสามเก้าเหรอ
อืม
ให้หกสามเก้าเท่าไหร่
เออหกสามเก้าโอ้ตาอยู่อยู่ภูมิอยู่ตรงนี้ให้หกสามเก้าแล้วลูก
ครับ
อืม
ก็บอกทำไมเพิ่งมา
เออ
เงิน ผมเพิ่งมากับพ่อผมกับแม่ผมมาเพิ่งมาวันนี้มาทำเอฟอะไรให้
อืม
เอฟ ซี แล้วก็ที่ที่ที่ว่า
อืม
ตาอยู่นี่นานยัง
อืม
อ๋อเขาอยู่นานแล้วนะพ่อไหวครับ
อะไร อืม
เขาอยู่นานแล้วนะเพราะเขาเขาบริเวณนี้ของเขาหมดเลยเขาบอกครับ
โอ้ เหรอโอ้
มันเป็นสระใหญ่ด้วยนะ
อืมเหรออืม
เป็นของตาหมดเลยบอก
โอ้ตาตาให้ให้ตัวไหนนะลูก
ตา ตาให้หกสามเก้า
หกสามเก้า
ครับหกสามเก้านะตานะเงินจำไม่ผิด
อืม อ่า
นะ ถ้าส่งเงิน เอฟ ซี ของถุงเงินนะ
ฮะ
เอาไหม
เอาที่ลูกของถุงเงินอะไรลูก
เอาเหรอ
อืม
ถุงเงินมันหกสามตัวเดียว
ถุงถุงเงิน ฮะ
หกสาม
หกสาม
ครับ
หกสาม
หกสามตัวเดียวไง
หกสามตัวเดียว
ครับก็หกสามไง
อืม อืม
ให้หกสามนะ
อืมอืม
ถุงเงินหกสามตัวเดียว
เออ
ถ้าพี่ซีไปซื้อลองดูก่อนนะ
เออ
เพราะว่าเมื่อที่แล้วให้ให้ให้ไป
อืม
ให้ไปอะไรรู้ไหม
อืม
ก็ก็ให้พร้อมกันเลยวันที่หนึ่งอ่ะ
เออ
ก็เงินนี้ให้สองตัวไปก่อนนะ
เออ
วันที่หนึ่งก็เอานะ
เออ
วันที่หนึ่งก็เอาแต่ให้ส่งเงินทำต้นมะขามใหญ่ๆไว้ก่อน
เออ
ที่ที่ที่ห้องส่งเงินก่อนนะ
อืมอืม
ให้ส่งเงินทำแล้วใครจะมาร่วมก็มาร่วมเลย
อืม
ได้เอิ้นเรียกทรัพย์มันมา
อืม
เรียกทรัพย์ได้จริงๆไม่ได้โกหก
เออ
ถ้าส่งเงินบอกซื้อเลยซื้อเลยนะค่อยซื้อเลยนะ
เออ
ก็วันที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งค่อยค่อยค่อยซื้อนะ
อืม
ใจเย็นข้าใจไม่เย็นนะไม่ได้ ใจร้อนได้ที่ไหนอ่ะของพวกนี้ เย็นเย็นดิ เงินไม่ได้โกหกนะให้ให้ขายมีงัวก็ขายงัวไปเลย
เอ๊ะ
ให้ขายงัวซื้อเลยนะ
ให้ขายงัวซื้ออีกแล้วบ่ลูกอืม
ใช่ มีงัวก็ขายงัวค่ะมีมีข้าวก็ขายข้าวซื้อเลยไม่ต้องไป
อืม
ไปว่าไม่ซื้อนะให้ส่งเงินให้
เออ
วันที่หนึ่งจะให้
อ๋อ
ขายข้าวไว้ซื้อเลย
อืม โอ้ขายข้าวรอไว้เลย
ครับ วันที่หนึ่ง
เอาไปเอาไปซื้อเลยบ่ลูก
ครับอย่าเพิ่งไปซื้ออย่ารีบใจเย็นๆ
อืม เออ เออ
ถ้าคนไหนใจเย็นคนนั้นจะได้
เออ
คนไหนใจร้อนนะ ร้อนแล้วพูดไปพูดไปพูดพูดพูดอยู่นั่นแหละพูดอยู่นั่นแหละ
เออ
พูดพูดพูดอยู่นั่นแหละ
อืม
พูดแล้วมันลืมไหมก่อนวันจะเอาลืมไปเลย
เออ เออ
บอกไม่ซื้อลืม
เออ
บอกไม่ได้ลืม
เออ
เลขเอ็น
เออ
ไม่ไม่ได้ซื้อไม่ได้
เออ
เลขเอ็น
เออ
โกหกถุงเงินได้ยังไง
เออ
แหม
อืมอืม
ลืมไม่ได้ดูถุงเงินไลน์ให้ไม่ได้ดูเลย
อืม อืม
ลืมถุงมุดน้ำเลยนะ
เออ
มุดน้ำเลย
เออมุดน้ำเลย
ครับ
มุดน้ำเอาเลยถึงจะได้เยอะใช่ไหมลูก
ครับมุดน้ำนะ
เออ
อย่าไปเอาเอาไปใบใบอย่าไปซื้อเลย
เออ
ไปใบใบอย่าไป อยากได้รวยรวยแล้วไม่ได้นะ
เออ
อยากได้แต่รวยรวยรวยนะเอาค่อยเอาค่อยเอาค่อยเอา
เออ เออ
มันไหมที่บ้องนอนนางไต่กระดึบกระดึบกระดึบค่อยๆไปนะ
เออ
มันไม่ได้ไป ไปวิ่งเหมือนคนนะ
เออ
เหมือนบ้องนะเห็นไหม
เออเออตัวบ้งไม่เกิดกับ
มันกระดึบกระดึบกระดึบตัวเงินพูดให้ฟังหลายทีแล้วนะกระดึบกระดึบอ่ะ
เออ
รู้จักไหมรู้จักกระดึบไหม
เอออืม
มันยังไปหากินได้ไกลๆนะมันไม่ได้อันนี้นะ
เออ
มันไม่ได้รีบเหมือนคนค่อยๆกระดึบกระดึบไป
เออมันก็มันก็รีบส่วนของมันละลูกแต่มันไปช้า
ก็นั่นแหละมันกระดึบกระดึบ
อืมเออมันกระดึบกระดึบขึ้นไปหาใบไม้ไปกินใบไม้เนาะ
ใช่ไปกิน
อืมเอาของถุงเงินเอ่อวันนี้ปล่อยสองตัวคือตัวไหนลูก
ของมัน หกสาม
หกสามตัวเดียวนะครับ
ก็ถุงเงินให้หกสามแล้วนี่นา
เอฟซี ครับ อ่า
ทำไมจะมาถามถุงเงินบ่อยจัง
อ๋อเดี๋ยว
ให้แล้ว
เออพ่อพ่อจะให้ F ถุงเงินพูดบ่อยๆ
ให้พูดอะไรก็พูดคำเดียวก็รู้เรื่อง
เอฟซี จะได้ อ่าแต่ตาบุญ
ทำไม
ตาบุญให้มา ตาบุญให้มาหกสามเก้าตัวเดียวเลยลูก
ครับ
โอ้ถูก
ก็ให้แล้วจะให้ถุงเงินพูดอะไร
โอ้เออ
พอแล้ว
อ่า
เหนื่อยแล้วนะ
เอาเอาครับ เอฟ ซี ครับผม